ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูในศาสนาสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของศาสนาสำคัญของโลกนะคะวันนี้เราจะมาดูศาสนาอิสลามค่ะนะคะซึ่งศาสนาอิสลามก็เป็นหนึ่งในศาสนาสากลนะคะศาสนาอิสลามเนี่ยมีผู้นับถือเนี่ยจำนวนมากเลยในทุกทวีปเลยเห็นไหมคะแสดงว่ามีการแพร่กระจายออกจากไปยังดินแดนต่างๆนอกเหนือจากพื้นที่กำเนิดของศาสนานะคะแพร่กระจายออกไปทั่วโลกเลยนะคะก่อนอื่นมาดูที่ ความหมายของศาสนาก่อนค่ะนะคะ ศาสนาอิสลามค่ะคำว่าอิสลามเนี่ยแปลว่าสันตินะคะหรือการยินยอมค่ะซึ่งสันติหรือการยินยอมในที่นี้หมายถึงการยินยอมต่อพระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อให้เกิดความสันติสุขนั่นเองนะคะนะคะทีนี้พอเราพูดถึงความหมายของศาสนาแล้วเนี่ยว่าอิสลามเนี่ยแปลว่าสันติแล้วก็ยินยอมเอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้ล่ะก่อนหน้านี้ศาสนา พราหมณ์ฮินดูศาสนาคริสต์เนี่ยมีความหมายไหมนะศาสนาฮินดูเนี่ยคำว่าฮินดู มาจากคำว่าสินธุซึ่งเป็นแม่น้ำซึ่งเป็นลุ่มแม่น้ำที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูถือกำเนิดขึ้นใช่ไหมคะส่วนศาสนาคริสต์เนี่ยคำว่าคริสต์เนี่ยมันจะมาจากภาษากรีกคำว่าคริสตอสซึ่งแปลว่าพระเมสสิอานั่นเองนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหมายหรือแม้กระทั่งศาสนาพุทธคำว่าพุทธะเนี่ยก็หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ไหมคะส่วนศาสนาอิสลามเนี่ยคำว่าอิสลามเนี่ยก็มาจาก แปลว่าสันติหรือการยินยอมค่ะคือการยินยอมต่อพระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อความสันตินั่นเองนะคะ คนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะมีคำเรียกด้วยเราจะเรียกว่าเป็นชาวมุสลิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่นับถือศาสนาอิสลามก็จะเรียกเพื่อนๆว่าเป็นชาวมุสลิมใช่ไหมคะศาสนาอิสลามถือกำเนิดขึ้นในดินแดนเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ในประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อประมาณ 1,500 ปีมาแล้วนะคะถ้าเราดูจากตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าทวีปเอเชียเนี่ยเป็นทวีปแห่งศรัทธาเลยเพราะเราพูดมาแล้ว3ศาสนานะคะซึ่งเป็นศาสนาสำคัญนะคะไม่ว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติตรงเอเชียใต้ก็อยู่ในเอเชียเห็นไหมคะศาสนาคริสต์ที่เราพูดถึงคราวที่แล้วก็อยู่ในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ตรงแถบที่เป็นดินแดนปาเลสไตน์ประเทศอิสราเอลเห็นไหมคะก็อยู่ในเอเชียตรงอิสราเอลนี่ยังเอเชียอยู่นะคะแล้วก็แม้กระทั่งศาสนาอิสลามค่ะก็ถือกำเนิดในซาอุดิอาระเบียเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เหมือนกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นดินแดนเอเชียเนี่ยเป็นดินแดนที่เป็นจุดกำเนิดของศาสนาที่สำคัญต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะเป็นดินแดนแห่งศรัทธาเลยจริงๆนะคะศาสนาอิสลามจะมีวิวัฒนาการมาจากกลุ่มความเชื่อของศาสนาที่นับถือพระเจ้าพระองค์เดียวก็คือศาสนา ของชาวยิวหรือศาสนายูดาห์กับศาสนาคริสต์นั่นเองนะคะ นะคะ พอเราพูดถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้เราดูแผนผังอันนี้ก่อนนะคะแผนผังอันนี้ก่อนเพื่อจะดูวิวัฒนาการความเชื่อของศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามว่าเขาเป็นกลุ่มศาสนาที่มีความเชื่อพระเจ้าองค์เดียวแล้วมีวิวัฒนาการมาด้วยกันนะคะก่อนอื่นเลยมาดูที่ศาสนายูดาห์จำผังอันนี้ได้ไหมที่ครูบอกว่า คนยิวอะค่ะศาสนาของชาวยิวเนี่ยคนยิวเขาจะเชื่อว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์จริงไหมคะจะส่งโองการของพระเจ้ามากับศาสดาพยากรณ์องค์ต่างๆอยู่เรื่อยๆแล้วเขาก็จะรอคอยพระเมสสิอาค่ะซึ่งเป็นบุคคลที่พระเจ้าเนี่ยจะส่งมาเพื่อที่จะไถ่บาปให้กับมวลมนุษย์แล้วก็นำทางมนุษย์ไปสู่ดินแดนของพระผู้เป็นเจ้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่นับถือศาสนายูดาห์เนี่ยก็จะรอคอยพระเมสสิอาค่ะจนประมาณเมื่อสัก 2,000 กว่าปีที่แล้ว 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีคนยิวกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าอู้พระเมสสิอามาแล้วก็คือพระเยซูนั่นเองจริงไหมคะซึ่งคราวที่แล้วครูก็บอกแล้วว่ากลุ่มนี้ตอนหลังก็จะแยกตัวเป็นศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะจะแยกตัวเป็นศาสนาคริสต์นะเสร็จแล้วเมื่อประมาณสัก 1,500 ปีที่แล้วค่ะก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าโอ้พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์นะจะส่งคำสอนส่งโองการมากับศาสดาพยากรณ์ศาสนทูตนะคะศาสนทูตองค์ต่างๆเนี่ยตลอดเวลาเลยก็คือศาสดาพยากรณ์นั่นเองค่ะตลอดเวลาเลยแต่คำสอนเหล่านั้นจะเป็นคำสอนที่เหมาะกับแต่ละช่วงเวลาเป็นคำสอนที่เหมาะกับสถานการณ์นั้นช่วงเวลานั้นยังไม่ใช่คำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดนะคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดจะมาพร้อมกับศาสดาองค์สุดท้ายซึ่งศาสดาองค์สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะถือเป็นศาสดาของศาสนาด้วยก็คือท่านนบีมูฮัมหมัดค่ะจะเชื่อว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดาองค์สุดท้ายหลังท่านจะนำคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดมาเพราะฉะนั้นขอให้มนุษย์เราปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมหมัดนำมาบอกค่ะก็จะไปสู่ดินแดนของพระองค์ได้หลังจากท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยพระเจ้าจะไม่ได้ส่งโองการมากับใครแล้วเพราะคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมาพร้อมท่านนบีมูฮัมหมัดแล้วท่านนบีมูฮัมหมัดจึงได้ชื่อว่าเป็นศาสดาองค์สุดท้ายค่ะนะซึ่งกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นศาสนาอิสลามนั่นเองก็คือศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะจะเห็นได้ว่า3ศาสนาเนี่ยก็จะมีวิวัฒนาการความเชื่อมาร่วมกันนะคะเป็นกลุ่มของศาสนาที่นับถือพระเจ้าพระองค์เดียวนั่นเองนะคะ ครูขอย้อนกลับไปที่หน้าเมื่อตะกี้นี้นะคะนี่เห็นไหมคะมีวิวัฒนาการมาจากศาสนายิวหรือศาสนายูดาห์กับศาสนาคริสต์ซึ่งเราเห็น ในผังไปแล้วนะคะเป็นศาสนาเอกเทวนิยมคือมีพระเจ้าสูงสุดเพียงพระองค์เดียวมีพระองค์เดียวพระองค์นั้น the one ค่ะนะคะซึ่งชาวมุสลิมจะเอ่ยนามพระองค์ว่าพระอัลเลาะห์นะคะแต่ไม่ว่าจะเอ่ยนามพระองค์แตกต่างกันยังไงจะเอ่ยนามพระองค์ว่าพระยาเวพระยะโฮวาหรือพระอัลเลาะห์ก็ตามก็คือ the one พระองค์เดียวพระองค์นั้นค่ะเป็นพระเจ้าพระองค์เดียวกันเลยนะคะ ศาสดาของศาสนาคือท่านนบีมูฮัมหมัดซึ่งชาวมุสลิมก็จะเชื่อว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นศาสดาองค์สุดท้ายค่ะนะนำคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุด จากพระเจ้าเนี่ยมาบอกต่อกับมวลมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นขอให้ปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนบีมูฮัมหมัดนำมาบอกก็จะไปสู่ดินแดนของพระองค์ได้นะคะอันนี้ก็คือ วิวัฒนาการที่มีมาร่วมกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวครูขอผ่านสไลด์นี้ไปนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงไปแล้วมาดูศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะก็คือท่านนบีมูฮัมหมัดนะคะท่านถือกำเนิดที่เมกกะนะคะเมื่อประมาณสักพันกว่าปีที่แล้วนะคะนะท่านเกิดในตระกูลใหญ่ค่ะตระกูลใหญ่ของท่านเนี่ยตระกูลใหญ่ก็จะแบ่งเป็นหลายครอบครัวใช่ไหมคะบางครอบครัวก็ร่ำรวยแต่ครอบครัวของท่านจะฐานะยากจนนะคะที่เมกกะสมัยนั้นมีความสำคัญยังไงที่เมกกะสมัยนั้นเป็นเมืองที่สำคัญมากเป็นเมืองที่คนมาบูชารูปเคารพค่ะมาบูชารูปเคารพแปลว่าในสมัยนั้นก่อนที่ศาสนาอิสลามจะถือกำเนิดขึ้นนะคะในสมัยนั้นเนี่ยที่เมกกะเนี่ยจะมีรูปเคารพรูปบูชาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะทีเนี้ยจำได้ไหมคะตอนที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับพวกอะไรนะความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับศาสนาว่ามันก็จะมีการบูชาเทพเจ้าต่างๆแต่โบราณมาใช่ไหมมีลัทธิความเชื่อต่างๆมานานแล้วซึ่งลัทธิความเชื่อที่เป็นบูชาธรรมชาติหรือแม้กระทั่งบูชารูปเคารพต่างๆเหล่านี้รูปเคารพหรือต้นหรือแม้กระทั่งธรรมชาติก็ลุกขึ้นมาสอนศีลธรรมไม่ได้จริงไหมคะเพราะฉะนั้นสมัยนั้นก็จะเป็นศาสนาแบบบูชา พวกวัตถุสิ่งของบูชารูปเคารพอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของศีลธรรมอ่ะก็จะด้อยลงเพราะว่ารูปเคารพลุกขึ้นมาสอนศีลธรรมไม่ได้จริงไหมคะก็จะมีทั้งแบบซ่องโสเพณีมีเหล้ามียามีอบายมุขต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะนะแล้วตระกูลของท่านนบีมูฮัมหมัดเป็นตระกูลใหญ่ที่ดูแลผลประโยชน์ในการบูชารูปเคารพในเมืองศักดิ์สิทธิ์คือที่เมกกะนี้นะคะแต่อย่างที่บอกตระกูลใหญ่ก็มีหลายครอบครัวเนอะนะครอบครัวท่านก็เป็นครอบครัวที่ยากจนเพราะท่านเป็นแบบเป็นลูกกำพร้าค่ะนะกำพร้าบิดามารดามาแต่เล็กไปอาศัยอยู่กับปู่ปู่ก็รักเลี้ยงดูท่านแต่ปู่ก็อายุเยอะแล้วก็จากไปในที่สุดก็ไปอยู่ในความดูแลของลุงนะคะนะก็ติดตามลุงเดินทางค้าขายเป็นกองคาราวานนะท่านน่ะไม่ได้เรียนหนังสือนะคะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ท่านเป็นคนที่มีความรู้เยอะมากเพราะเป็นความรู้จากการไปได้เห็นค่ะนะคะจากการออกเดินทางใน กองคาราวานไปยังดินแดนต่างๆก็ได้เห็นได้เรียนรู้สิ่งแตกต่างสิ่งที่มันแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้จากการแบบเดินทางนี้ค่ะได้รู้ได้เห็นจากการเดินทางไปค้าขายนั่นเองอายุ 25 นะคะก็สมรสกับนางคอดียะนะคะเป็นเศรษฐีนีม่ายชาวเมกกะเป็นเจ้าของกองคาราวานแล้วก็มีบุตรมีธิดาด้วยกันนะคะ ชีวิตของท่านเรียบง่ายแต่เปลี่ยนไปด้วยคุณธรรมทีนี้พอบอกว่าเรียบง่ายเปลี่ยนไปด้วยคุณธรรมเนี่ยถ้าพูดถึงคำว่าคุณธรรมในสมัยนั้นอย่างที่เมื่อกี้ครูบอกอะค่ะว่าการบูชารูปเคารพรูปเคารพไม่ได้ลุกขึ้นมาสอนศีลธรรมจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนดีสมัยนั้นน่ะหาได้ค่อนข้างที่จะยากถ้าว่ากันไปตามตรงเพราะว่ารูปเคารพไม่ได้เน้นในสอนศีลธรรมจริงไหมคะคนดีหาได้ค่อนข้างที่จะยากแต่ท่านเป็นหนึ่งในคนที่ใครๆก็ยกย่องว่าเป็นคนดีเพราะฉะนั้นเนี่ยใครๆก็จะนับถือท่านแล้วก็ยกย่องท่านเวลาเขามีปัญหาขัดแย้งอะไรกันก็มักจะเชิญท่านไปเป็นผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งนะเพราะฉะนั้นท่านก็จะไปช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งเป็นที่นับถือของคนทั่วไปเลยในสมัยนั้นนะ ท่านชอบชีวิตที่สงบสุขค่ะท่าน มักจะแบบไปที่ถ้ำที่อยู่นอกเมืองเพื่อไปหาความสงบนะที่ถ้ำฮิรอและถ้ำฮิรอแห่งนี้ก็เป็นที่ที่แบบท่านเนี่ยได้รับโองการจากพระเจ้านะโอ้ท่านมักจะไปที่ถ้ำแห่งนี้นะและในวันหนึ่งเนี่ยที่ท่านไปที่ถ้ำแห่งนี้ท่านก็ได้รับโองการจากพระเจ้าผ่านมาทางเทวทูตนะคะท่านเทวทูตท่านนี้ก็คือท่านยิบรออิลนะคะท่านยิบรออิลหรือท่านในศาสนาคริสต์ก็จะเอ่ยนามท่านว่ากาเบรียลนั่นเองนะเป็นเทพที่แบบนำเป็นเขาเรียกอะไรเป็นศาสตร์เป็นเทวทูตนะคะเป็นเทวทูตคือเป็นข้าราชบริพารของพระเจ้านะคะนำสารจากพระเจ้าเนี่ยส่งผ่านเข้ามาในจิตใจของท่านนบีมูฮัมหมัดค่ะซึ่งขณะนั้นท่านอายุ 40 ปีค่ะนะหลังจากได้รับโองการจากพระเจ้าได้รับสารจากพระเจ้าผ่านทางเทวทูตท่านก็ออกเผยแผ่ศาสนาค่ะโดยสอนให้คนเลิกบูชารูปเคารพค่ะจะบูชารูปเคารพที่สร้างจากอิฐจากดินทำไมใช่ไหมคะให้หันมาบูชาเนี่ยพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวนะคะซึ่งแน่นอนค่ะการสอนสิ่งที่ขัดกับตอนนั้นคนเขาเชื่อกันคือตอนนั้นคนเขาบูชารูปเคารพกันอยู่ค่ะการไปสอนสิ่งที่ขัดกันนะคะว่าแบบให้บูชารูปเคารพนะให้ดำเนินชีวิตในศีลธรรมนะสิ่งที่ท่านประกอบเอาใบยบุกไม่ดีนะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันขัดกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ได้รับการต่อต้านค่ะได้รับการต่อต้านดูถูกเหยียดหยามได้รับการต่อต้านแม้แต่คนในตระกูลของท่านเองเพราะตระกูลของท่านเป็นตระกูลใหญ่ดูแลผลประโยชน์ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ดูแลผลประโยชน์ในการบูชารูปเคารพในเมืองศักดิ์สิทธิ์จริงไหมคะจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยผู้ต่อต้านเนี่ยก็พยายามจะกำจัดท่านโอ้นะพยายามกำจัดท่านในที่สุดท่านเองเนี่ยก็เลยกับเหล่าพระสาวกก็เลยต้องหนีออกจากเมกกะนะไปอยู่ที่เมดินะนะเมดินะเนี่ยเป็นชุมทางค้าขายก็จะมีคนหลากหลายมีพ่อค้ามีผู้คนหลากหลายหลากหลายความเชื่อหลากหลายความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นที่เมดินะเนี่ยก็อ้าแขนต้อนรับท่านเพราะว่าเขานะเขามีความหลากหลายแตกต่างอยู่แล้วท่านเขาก็ไม่ปฏิเสธแนวความคิดในเรื่องศาสนาอิสลามที่ท่านนำมาสอนนะคะหลังจากที่ท่านไปอยู่ที่เมดินะ8 ปีค่ะท่านก็รวบรวมผู้คนแล้วก็ไปยึดเมกกะคืนมาได้นะคะแล้วก็เปลี่ยนเมกกะค่ะทำลายรูปเคารพต่างๆเปลี่ยนให้เมกกะเนี่ยเป็นดินแดนของศาสนาอิสลามแล้วก็เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่ศาสนาอิสลามที่เมกกะเนี่ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะคะนี่เป็นความเป็นมาคร่าวๆของศาสนาอิสลามเราจะมาดูพระคัมภีร์ในศาสนานะคัมภีร์ทางศาสนาอิสลามคือพระคัมภีร์อัลกุรอานนะคะซึ่งลักษณะของคัมภีร์ของศาสนาที่เป็นเทวานิยมเนี่ยก็คือจะถือว่าเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่บรรจุอยู่ในคัมภีร์คือเป็นพระวจนะของพระเจ้านั่นเองนะคือคำสั่งสอนของพระเจ้านะคะนะเป็นสิ่งที่บรรจุในคัมภีร์ก็คือเป็นโองการที่พระอัลเลาะห์เนี่ยประทานให้กับท่านนบีมูฮัมหมัดที่บอกว่าส่งผ่านมาทางเทวทูตนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอบอกว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้ามาจากพระเจ้าแล้วก็ถือว่าเป็นสัจธรรมนะคะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ไหมคะนะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมชาวมุสลิมจะถือว่าทุกอย่างที่ปรากฏในพระคัมภีร์เนี่ยเป็นความจริงที่บริสุทธิ์ดัดแปลงแก้ไขไม่ได้หรือถ้าพูดภาษาเราก็คือเป็นสัจธรรมค่ะแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะชาวมุสลิมเนี่ยสิ่งที่บรรจุในพระคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนอกจากพวกหลักคำสอนต่างๆแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องเกี่ยวกับพวกหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตอะค่ะเพราะฉะนั้นชาวมุสลิมเนี่ยจะดำเนินชีวิตภายใต้ อะไรนะสิ่งที่บัญญัติอยู่ในพระคัมภีร์อัลกุรอานเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คัมภีร์ทางศาสนานะคะแต่เป็นเหมือนกับเป็นธรรมนูญของชีวิตธรรมนูญเนี่ยถ้าเราพูดถึงธรรมนูญก็คือเหมือนกับเป็นหลักสูงสุดในการประพฤติปฏิบัตินะคะนะคนชาวมุสลิมก็จะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้หลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงศาสนาอิสลามเราจะเห็นได้ว่าคนชาวมุสลิมอ่ะความเป็นอยู่ของเขากับศาสนาของเขาว่าไม่ได้แยกจากกันเขาดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้บทบัญญัติของศาสนาดำเนินชีวิตตามหลักที่ระบุเอาไว้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานต่อไปค่ะนอกจากพระคัมภีร์อัลกุรอานแล้วเนี่ยในศาสนาขอโทษค่ะ ศาสนาอิสลามนะคะเมื่อกี้ครูเผลอไปพูดถึงศาสนาพูดว่าศาสนาคริสต์หรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะในศาสนาอิสลามค่ะนอกจากพระคัมภีร์อัลกุรอานแล้วยังมีวรรณกรรมที่สำคัญอีกหนึ่งชิ้นก็คืออัลหะดิษนะคะแต่อัลหะดิษเนี่ยเป็นคัมภีร์เขาเรียกอะไรเป็นวรรณกรรมระดับรองอะค่ะเทียบไม่ได้กับอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานมาจากพระเจ้านะคะแต่อัลหะดิษเนี่ยมาจากมนุษย์ค่ะเป็นคัมภีร์เป็นวรรณกรรมที่รวบรวมคำสอนหรือแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่ดีงามของท่านนบีมูฮัมหมัดเพื่อจะเป็นแบบอย่างให้ลูกหลานได้ประพฤติปฏิบัติตามค่ะนะซึ่งอันนี้ก็แสดงว่าเกิดขึ้นจากมนุษย์นั่นเองนะคะนะอันนี้ก็จะเทียบไม่ได้กับพระคัมภีร์อัลกุรอานเพราะอัลกุรอานเนี่ยเป็นคัมภีร์ของศาสนาแล้วก็เป็นพระวจนะของพระเจ้านะคะ มาดูหลักคำสอนค่ะหลักคำสอนที่สำคัญนะคะก็คือมีหลักศรัทธา6กับหลักปฏิบัติ5นะคะเราจะมาดูที่หลักศรัทธา6ก่อนค่ะหลักศรัทธาจะมีอยู่6ประการนะคะศรัทธาในเอกภาพของพระผู้เป็นเจ้าก็คือนับถือพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวจะไม่ยึดถือสิ่งอื่นใดมาเทียบเคียงพระองค์นะคะศรัทธาในเทวทูตของพระเจ้าเทวทูตคือเทวดาที่เป็นข้าราชบริพารของพระเจ้านั่นเองนะคะเชื่อว่าเทวทูตเนี่ยเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับศาสดาเห็นไหมคะตอนที่ท่านนบีมูฮัมหมัดได้รับโองการจากพระเจ้าก็คือส่งผ่านมาทางศาสดาคือท่านยิบรออิลนั่นเองนะส่งผ่านมาทางเทวทูตคือท่านยิบรออิลนั่นเองนะคะเทวทูตก็คือเป็นเทวดาที่เป็นข้าราชบริพารของพระเจ้านั่นเองนะคะศรัทธาในพระคัมภีร์อัลกุรอานค่ะนะคะโดยเชื่อว่าสิ่งที่บรรจุอยู่ในพระคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเป็นพระวจนะของพระเจ้านะที่มอบให้กับมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ปรากฏอยู่ในนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตามเป็นความจริงแท้ใช่ไหมคะนะคะแล้วก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะต่อไปค่ะศรัทธาต่อศาสนาทูตหรือบรรดาศาสดาต่างๆทีนี้นักเรียนดูตรงข้อ4กับข้อ2เทวทูตนี่คือเทวดานะคะเป็นเทวดาที่เป็นข้าราชบริพารของพระเจ้านะคะแต่ถ้าศาสนาทูตในข้อ4เนี่ยเป็นมนุษย์นะคะศาสนาทูตนี่คือเป็นมนุษย์นะคะเป็นมนุษย์ที่ได้รับโองการจากพระเจ้า อย่างความเชื่อในกลุ่มของศาสนายูดาห์ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะเชื่อว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์แต่ท่านจะส่งโองการของท่านผ่านมายังมนุษย์น่ะคือศาสนาทูตเนี่ยเป็นระยะระยะค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า บรรดาศาสดาองค์ก่อนก่อนหน้านี้ชาวมุสลิมก็ถือว่านั่นก็เป็นศาสดาตัวจริงของศาสนาเหมือนกันเป็นศาสดาเหมือนกันแต่ศาสดาองค์สุดท้ายคือท่านนบีมูฮัมหมัดที่นำคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นจะถือว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นศาสดาองค์สุดท้ายแล้วก็เป็นศาสดาของศาสนาแต่ก่อนหน้านั้นศาสนาทูตก่อนหน้านั้นก็ถือว่าเป็นตัวจริงเหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าศาสนาทูตก่อนหน้านั้นจะนำคำสอนที่เหมาะกับช่วงเวลานั้นสถานการณ์นั้นยังไม่ใช่คำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะนะตัวอย่างของศาสนาทูตองค์ก่อนหน้านั้นอย่างเช่นนูก็คือโนอาในศาสนาคริสต์นะคะที่สร้างเรือขนาดใหญ่ขนสรรพสัตว์หนีน้ำท่วมโลกเนี่ยนะคะ อิบรอฮิมหรือชาวคริสต์จะเรียกว่าอับราฮัมค่ะชาวมุสลิมจะเรียกว่าอิบรอฮิมนะคะคนที่เป็นคนที่นำพาชาวยิวอพยพมายังดินแดนคานาอันนะหรือดินแดนปาเลสไตน์นั่นเองนะคะมูซาก็คือโมเสสนั่นเองโมเสสในศาสนาคริสต์นะคะชาวมุสลิมจะเรียกว่ามูซาที่รับบัญญัติ10ประการจากพระเจ้าใช่ไหมคะ อีซาค่ะอีซาในชาวคริสต์จะเรียกว่าพระเยซูค่ะนี่ก็หนึ่งในศาสนาทูตเหมือนกันค่ะนะคะแล้วก็องค์สุดท้ายเลยก็คือท่านนบีมูฮัมหมัดกับเป็นศาสดาองค์สุดท้ายนะคะซึ่งนำคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดมาหลังจากท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยก็จะไม่มีศาสดาไม่มีศาสนาทูตองค์อื่นๆแล้วไม่มีศาสดาองค์อื่นๆแล้วพระเจ้าจะไม่ได้นำโองการมาฝากกับใครอีกแล้วเพราะว่าท่านนบีมูฮัมหมัดนำคำสอนที่สมบูรณ์ที่สุดมาแล้วนะคะศรัทธาต่อวันพิพากษาค่ะนะคะกลุ่มศาสนายูดายคริสต์แล้วก็อิสลามเนี่ย เชื่อว่าโลกนี้ไม่จีรังโลกนี้จะมีวันดับสูญค่ะแล้วเมื่อถึงวันดับสูญเนี่ยดวงวิญญาณต่างๆจะได้รับการตัดสินค่ะได้รับการพิพากษาตามความดีแล้วก็ความชั่วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวคนที่นับถือศาสนาอิสลามหรือชาวมุสลิมก็จะมีความเชื่อในเรื่องของวันพิพากษาด้วยเช่นกันนะศรัทธาต่อวันพิพากษานะ ศรัทธาในกฎกำหนดสภาวการค่ะกฎกำหนดสภาวการคือสิ่งที่มาจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้เห็นไหมคะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับโลกและมนุษย์ไม่มีใครฝ่าฝืนเปลี่ยนแปลงได้ตัวอย่างของกฎกำหนดสภาวะการก็คือพวกปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆนะลมฟ้าอากาศนะนะคะปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆพวกนี้ก็เกิดจากพระเจ้านั่นเองนะคะความดีความชั่วอย่างเงี้ยกฎกำหนดสภาวะการนะคะอันนี้คือหลักศรัทธา6นะคะต่อไปเราจะมาดูหลักปฏิบัติ5ค่ะหลักปฏิบัติจะมี5ประการนะคะนะคะอันแรกเลยค่ะนะหลักปฏิบัติ5ประการข้อแรกเลยการปฏิญาณตนค่ะนะคนที่จะเป็นชาวมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามทุกคนจะต้องเปล่งวาจาว่าจะรับพระอัลเลาะห์นะคะเป็นพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวจะไม่ยึดถือสิ่งอื่นใดมาเทียบเคียงพระองค์นะคะนะคะการละหมาดค่ะการละหมาดเนี่ยชาวมุสลิมเนี่ยจะละหมาดวันละ5เวลาตั้งแต่เช้าตรู่บ่ายเย็นค่ำแล้วก็กลางคืนเลยในการละหมาดเนี่ยมันจะเป็นทั้งบทนมัสการพระ พระผู้เป็นเจ้าบทขอบคุณแล้วก็ขอขมาพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคือเหมือนกับจะระลึกถึงพระองค์อะค่ะระลึกถึงพระองค์วันหนึ่ง5เวลาเลยเพื่อเตือนใจตัวเองให้ทำในสิ่งที่ดีนะคะนะบางคนจะเปรียบการละหมาดกับการสวดมนต์แต่จริงๆการละหมาดเนี่ยจะเป็นมากกว่าการสวดมนต์นะเพราะจะเป็นทั้งเรื่องของการสรรเสริญการขอบคุณการขอขมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือระลึกถึงพระองค์เนี่ย5เวลาเลยเพื่อเตือนใจให้ทำความดีนะคะ การถือศีลอดค่ะนะเป็นการงดเว้นจากการกินการดื่มนะคะการกลืนน้ำลายการเสพสังวาสตั้งแต่รุ่งอรุณยันการข้ามพระอาทิตย์ตกเลยตลอดทั้งเดือนรอมฎอนเลยนะคะก็จะถือศีลอดกันซึ่งการถือศีลอดเนี่ยจะเป็นการฝึกฝนให้แบบจิตใจและร่างกายเนี่ยเข้มแข็งอดทนค่ะแต่ก็จะได้รับความอ่อนโยนมาด้วยเพราะว่าก็จะรู้ว่าคนที่อดอยากเนี่ยนะน่าเห็นใจนะลำบากขนาดไหนนะนะอันนี้ก็การถือศีลอดนะคะการบริจาคซะกาตนะคือศาสนาอิสลามถือกำเนิดในดินแดนที่เป็น เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นดินแดนที่เขาเรียกอะไรพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นทะเลทรายค่ะทีนี้เวลาเราเรียนประวัติศาสตร์เราก็จะเจอว่าในทะเลทรายจะมีคนหลายชนเผ่าซึ่งแล้วก็จะมีพื้นที่ดีๆที่อุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะน้อยเขาก็จะมีการทำศึกสงครามกันบ่อยมากจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำศึกสงครามเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้แบบมีคนล้มตายก็จะมีหญิงม่ายมีลูกกำพร้าอะไรต่างๆเนี่ยคือมีคนที่ยากลำบากเนี่ยอยู่เยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริจาคซะกาตเนี่ยเป็นเหมือนกับการลดช่องว่างชนชั้นในสังคมใครที่พอมีอยู่มีกินก็ต้องช่วยเหลือผู้ที่ยากลำบากนะจะมีการกำหนดให้คนที่แบบมีรายได้บริจาคทรัพย์ของตัวเองประมาณร้อยละ 2.5 ให้กับผู้อื่นเพื่อช่วยเหลือคนที่แบบยากจนขัดสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยที่คนที่สามารถจะรับซะกาตได้ก็จะมีคนอนาถาเด็กกำพร้าคนที่แบบยากจนขัดสนคนที่มีหนี้สินพ้นตัวแต่ต้องเป็นหนี้สินที่ไม่ได้เกิดจากการทำผิดนะคะไม่ได้เป็นหนี้สินที่อย่างเช่นไปเล่นพนันน่ะไปเล่นพนันเป็นหนี้สินอย่างเงี้ยรับไม่ได้นะเพราะเกิดจากการทำความผิดจริงไหมคะทำความผิดต่อหลักของศาสนานะผู้ที่เผยแผ่ศาสนาคืออุทิศตนเพื่อเผยแผ่ศาสนาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอื่นใช่ไหมคะนะคะเขาก็รับซะกาตได้หรือคนเดินทางที่ขัดสนก็รับซะกาตได้นะคะ การประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะเป็นการไปแสวงบุญที่เมกกะซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นหลักปฏิบัติที่กำหนดให้สำหรับคนที่มีความพร้อมนะคะไปนะคะไม่ได้กำหนดให้ทุกคนไปนะคะคนที่มีความพร้อมคืออะไรก็มีบรรลุนิติภาวะแล้วโตแล้วอะค่ะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์สุขภาพดีนะเพราะฉะนั้นคนเจ็บป่วยเดินทางไม่ไหวก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะนะคะคนที่อยู่ในที่ที่เดินทางสะดวกนะถ้าเผื่ออยู่ในที่ที่เดินทางไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรไม่ไปไม่เป็นไรนะจะเดินทางก็ต้องมีเงินใช่ไหมคะถ้าใครยากจนไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรนะคะนะคะคนที่แบบเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในวิสัยที่แบบมีความพร้อมที่จะเดินทางก็ไม่ได้บังคับค่ะนะแต่ชาวมุสลิมทุกคนนะคะก็ คงชาวมุสลิมทุกคนเนี่ยก็อยากจะไปประกอบพิธีนี้สักครั้งในชีวิตนะคะบางคนก็สะสมเงินทองนะคะแบบเก็บหอมรอมริบเพื่อจะไปพิธีนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการประกอบพิธีฮัจญ์ก็ไม่ได้เป็นพิธีที่บังคับนะคะเป็นพิธีสำหรับผู้ที่มีความพร้อมเท่านั้นนะคะนี่คือหลักปฏิบัติ5ประการนะคะมาดูข้อห้ามในศาสนาอิสลามบางข้อห้ามเราอาจจะเคยได้ยินแล้วแต่บางข้อห้ามเราอาจจะไม่รู้เนอะสิ่งเหล่านี้พอเรารู้ปุ๊บเราก็จะได้สามารถที่จะแบบปฏิบัติต่อเพื่อนเราที่เป็นชาวมุสลิมได้อย่างถูกต้องนะคะอันแรกเลยห้ามยึดถือหรือนำสิ่งอื่นมาเทียบเคียงพระอัลเลาะห์นะจะนับถือพระเจ้าพระองค์เดียวไม่ยึดถือสิ่งอื่นใดมาเทียบเคียงพระองค์นะคะห้ามกราบไหว้บูชารูปปั้นวัตถุดวงดาวสิ่งผีสางต่างๆห้ามเซ่นไหว้สิ่งเหล่านี้นะคะเพราะเป็นสิ่งที่งมงายจริงไหมคะ จะกราบไหว้บูชารูปปั้นรูปเคารพที่เกิดจากหินดินทรายทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ทำไมไม่บูชา ไม่เคารพพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งใช่ไหมคะนะคะกับอีกอย่างหนึ่งการกราบไหว้บูชาพวกวัตถุสิ่งของมันอาจจะทำให้เราแบบไขว้เขวจากหลักปฏิบัติที่ควรปฏิบัติเป็นเน้นแต่การบูชาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะห้ามเชื่อเรื่องงมงายต่างๆดวงชะตาราศีโชคลาง เครื่องรางของขลังต่างๆเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะห้ามเล่นการพนันห้ามเสพสิ่งมึนเมาทุกชนิดนะคะห้ามกินสัตว์ที่ตายเองสัตว์ที่มีโรคนะคะเลือดที่ได้จากการเชือดสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะห้ามกินหมูค่ะสัตว์ที่ถูกนำไปเซ่นไหว้เนี่ยก็ไม่ได้นะคะนะคะในประเทศไทยเราจะมีหลายคนที่แบบเป็นลูกหลานคนที่เชื้อสายจีนนะคะเวลาเซ่นไหว้ต่างๆเขาจะมีความเชื่อว่าของเซ่นไหว้ต้องแจกจ่ายผู้อื่นเพื่อให้กินและเฮงๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ชาวมุสลิมจะไม่ได้สมมุติว่าเราจะเอาของเราแบบมีเชื้อสายจีนเราจะเอาของเซ่นไหว้มาแจกเพื่อนอ่ะเราก็ไปให้เพื่อนคนอื่นๆค่ะส่วนเพื่อนที่ชาวมุสลิมเราก็ไม่ต้องให้เขาถ้าเรากลัวว่าเขาจะน้อยใจเราก็บอกเขาค่ะว่าอันนี้เราไปไหว้เจ้ามานะเราเลยไม่ได้แบ่งเธอเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยซื้อขนมมาแบ่งกันกินเนอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าเขาจะกินของที่ถูกนำไปเซ่นไหว้ไม่ได้นะคะสัตว์ที่ถูกรัดคอให้ตายโดยไม่ได้เชือดสัตว์ที่เชือดโดยไม่ได้กล่าวนามพระเจ้าสัตว์ที่มีลักษณะน่ารังเกียจสัตว์ตะปบสัตว์อื่นเป็นอาหารพวกนี้เขาจะไม่กินนะคะห้ามผิดประเวณีกับหญิงใดๆไม่ว่าหญิงนั้นจะสมัครใจก็ห้ามค่ะนะคะจะบอกว่าแบบสมยอมกันทั้งสองฝ่ายก็ผิดอยู่ดีนะคะห้ามกักตุนสินค้าแล้วเอาไปขายค่ะคือห้ามเอาเปรียบผู้อื่นนั่นเองกักตุนสินค้าจนราคาสูงแล้วไปขายเอากำไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้ามกินดอกเบี้ยเพราะคนที่มากู้ยืมอ่ะเขาก็ยากลำบากอยู่แล้วถ้าจะช่วยก็ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่าไปช่วยเขาเพื่อหาผลประโยชน์นั่นเองนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของแบบหลักข้อห้ามต่างๆในศาสนาอิสลามนะคะยังพอมีเวลาเหลืออยู่สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราลองดูแบบฝึกหัดสักบางข้อนะคะมาดูแบบฝึกหัดนะคะข้อแรกค่ะศาสนาอิสลามแตกต่างจากศาสนาอื่นในเรื่องใดโอ้นี่จะเห็นชัดเลยนะคะเชื่อมั่นในพระเจ้าพระองค์เดียวศรัทธาในศาสนาทูตของพระผู้เป็นเจ้า การปฏิบัติศาสนกิจกับการดำเนินชีวิตส่วนตัวไม่แยกจากกัน มีกำหนดข้อห้ามบางอย่างเช่นการบริโภคเนื้อสัตว์บางชนิด อันไหนดีคะดูแล้วอันอื่นก็ดูแล้วก็ถูกหมดเนอะแต่อันที่แตกต่างจากศาสนาอื่นอย่างชัดเจนเลยคือข้อนี้ค่ะนะอย่างเรื่องข้ออื่นเนี่ยบางศาสนาก็มีลักษณะแบบนี้อย่างข้อหนึ่งเชื่อมั่นในพระเจ้าพระองค์เดียวศาสนาที่มีพระเจ้าพระองค์เดียวก็มีศาสนาอื่นด้วยจริงไหมศรัทธาในศาสนาทูตของพระผู้เป็นเจ้าศาสนาคริสต์ศาสนายูดายก็เชื่อเรื่องนี้เหมือนกันเห็นไหมคะข้อ4มีกำหนดข้อห้ามบางอย่างนะคะเช่นการห้ามบริโภคเนื้อสัตว์บางชนิดนะบางความเชื่อก็ห้ามบริโภคเนื้อสัตว์บางชนิดเหมือนกันเห็นไหมคะแต่ข้อ3เนี่ยจะชัดเจนมากการดำเนินชีวิตประจำวันการแต่งกายการกินการอยู่ของเขาเนี่ยมันจะสอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์อัลกุรอานหมดเลยค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนกิจกับการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยไม่แยกจากกันนะอย่างเวลาเราดูข่าวอ่ะดูข่าวต่างประเทศอ่ะถ้าข่าวเขาพูดถึงประเทศที่เป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักอ่ะเราจะเห็นชัดเลยว่านี่คือดินแดนของชาวมุสลิมเพราะว่าการแต่งกายอย่างเงี้ยจะเห็นชัดเลยการดำเนินชีวิตของเขามันจะแบบเกี่ยวข้องกับศาสนาใช่ไหมคะมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับศาสนาเลยนะคะข้อความใดถูกต้องที่สุดค่ะนะข้อความใดถูกต้องที่สุดนะคะศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มีวิวัฒนาการมาจากพหุเทวนิยมเป็นเอกเทวนิยม ตัวเลือกที่2ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่บัญญัติให้ทุกคนต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ข้อ3ศาสนาอิสลามเป็น ถือคัมภีร์อัลกุรอานเป็นพระวจนะของท่านนบีมูฮัมหมัด ข้อ4ศาสนาอิสลามเป็นบัญญัติว่ามุสลิมทุกคนจะต้องศรัทธาในพระอัลลอฮ์พระองค์เดียว ถ้าเราแบบตั้งสติอ่านดีๆเราจะเจอว่าข้อถูกมีข้อเดียวคือข้อ4นะคะแล้วข้ออื่นล่ะข้อ1บอกว่าวิวัฒนาการจากพหุเทวานิยมเป็นเอกเทวานิยมไม่ใช่ค่ะนะเพราะไม่ว่าจะเป็นศาสนายูดายศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นกลุ่มศาสนาที่มีวิวัฒนาการมาด้วยกันเป็นเอกเทวานิยมหมดเลยจริงไหมคะ เป็นศาสนาที่บัญญัติให้ทุกคนต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนบังเอิญเมื่อกี้ครูไม่ได้พูดถึงข้อนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยการถือศีลอดเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องถือศีลอดนะเด็กที่เล็กมากๆเขาก็ไม่ได้ถือศีลอดหรือคนที่ป่วยหนักก็ไม่ต้องถือศีลอดค่ะหรือคนที่แก่มากๆอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องถือศีลอดก็ได้นะ ผู้หญิงตั้งครรภ์อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องถือศีลอดก็ได้เพียงแต่ว่าคนที่ไม่ได้ถือศีลอดเนี่ยในบางกรณี ก็อาจจะต้องทำชดใช้คืนนะคะแต่บางกรณีก็ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคะนะพระคัมภีร์อัลกุรอานเป็นพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่พระวจนะของท่านนบีมูฮัมหมัดข้อ3ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดคือข้อ4นะคะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเราอาจจะได้น้อยข้อนะเดี๋ยวข้ออื่นนักเรียนลองไปดูเอาเองนะคะมันจะมีอยู่ประมาณ10ข้อนะคะหมดแล้วค่ะสำหรับศาสนาสำคัญของโลกไม่ว่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามนะคะเดี๋ยวคราวหน้าค่ะอาจารย์อีกท่านหนึ่งจะมาพูดถึงเรื่องของศาสนาพุทธนะคะเดี๋ยววันนี้แค่นี้เลยค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ